ไม่มีสัญญาจ้างฟ้องนายจ้างได้ไหมคำถามนี้มีเข้ามาเยอะมากนะคะ เวลาที่พลอยทำคลิปเกี่ยวกับสิทธิทางกฎหมายแรงงาน ทุกคนก็จะกังวลว่าฉันไม่ได้เซ็นสัญญาจะมีสิทธิ์ทางกฎหมายไหมพลอยมีคำตอบใน LAWเคลียร์1นาทีค่ะ สัญญาจ้างไม่จำเป็นต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ในวันที่มีการตกลงจ้างงาน มีการจ่ายค่าจ้าง นั่นคือสัญญาจ้างเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วจะมีหลักฐานอะไรที่ยืนยันได้ว่าเราทำงานกับเขา ข้อความที่คุยกันในแชทต่างๆ การสั่งงานทางอีเมล การโอนเงินจ่ายค่าจ้าง นี่ก็เป็นหลักฐานที่ยืนยันได้แล้วนะคะว่าเขามีการจ้างงานเรา ก็คือแทนสัญญาจ้างไปเลย แต่ก็อยากจะแนะนำว่าเพื่อประโยชน์ทั้งฝั่งนายจ้าง ลูกจ้าง เราทำสัญญาที่มีลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนไว้จะดีที่สุด แต่ก็ต้องขอย้ำนะคะว่าสัญญาจ้างที่ขัดต่อกฎหมายทำโอฟรีนะ ลาป่วยหักเงินนะ แม้ลูกจ้างเซ็นรับทราบยินยอมไปแล้ว สัญญานั้นก็ตกเป็นโมฆะตามมาตรา 150